มื้อนี้มาหาแหย่ไข่มดแดงอีกแล้วจ้า รังบักใหญ่เลย ต้องรอเบิ่งว่ามันสิเป็นไข่หยัง ไข่ใหญ่หรือไข่ผะ
เป็นไงแล้วนี่
ไข่ รังบักใหญ่เลยจ้ะนี่
เนี่ยเนี่ย
เออ สิได้หลายบ่ มื้อวานก็มาเอารอบหนึ่งละ มันหลายรัง
เลี้ยงไว้ก็ตีกายพุ่นละ
เลี้ยงไว้จ้า เลี้ยงไว้แต่ปีกายนี่ <laughs> นี่เอาน้ำให้กินนำเด้นี่น่ะ มี มีแหล่งน้ำนำ โอ้ ใครขี้ขี้คุยเลยนะ อ้าว คอยดูนะคะ ว่าวันนี้จะได้เยอะแค่ไหน นี่ มือสังหาร ว้าว ได้เยอะเลย
อ่า
มีแต่มด แม่มด
ขาดมาแล้วลูก
เอาถาดมา เดี๋ยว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 
แจ้งมัน ไปแจ้งมัน
เดี๋ยวนะจ้า เทตัวเก่าไว้ก่อน
แจ้งมันนำ
อะ
เอ้าคือบ่ใส่น่ะ พอ
หมด แข่งกับหมด โอ้ หมดกัด โอ้ ไข่เยอะเลย เยอะบ่เยอะ ก็หลายอยู่เด้เนาะ โอ้ ได้ประมาณห้าสิบบาท ปล่อย น่าจะวิธีเฮ็ดก็สิเอาแป้งโรย <laughs> ก็สิจนเสื้อสิได้กิน นี่จ้ะ แม่มันก็จะออก แล้วเราก็สิเอาแม่มันไปใส่ต้นคือเก่า เอาแม่มันไป เอาไว้ต้นบักม่วงคือเก่า ก็สิจน
เอา ใจขึ้นเอง เอาไปเอาใส่
ไอ้นึงเอาแม่มันไปเก็บ <laughs> โอ้ย ยุบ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 เลย มดแดง กัดเจ็บ นี่บ่ได้ขามันเด้อ กินแต่ไข่มัน นี่จ้ะ แล้วก็สิมาเลือก ออก ได้หลายเติบหั่งนี่ นะจ๊ะ มันอยู่น้ำต้นบักม่วงอะหั่งมัน อืม เอาออก